สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีจากทางอังกฤษจ้ะทุกคน วันนี้ก็อากาศหนาวอีกแล้วจ้ะทุกคนเอ้ย ไม่รู้เมื่อไหร่จะมีหน้าร้อนกับเขา จนมันจะกลางปีแล้วเพื่อนๆนะ มันกลางปีแล้วแหละเนี่ย มันกลางปีจนมันเลย จนมันจะเดือนแปดแล้วทุกคน มันก็ยังหนาวอยู่ไหม หนาวมั่งร้อนมั่งปะปนกันไปจนแบบว่าร่างกายจอยนี่แทบจะแบบปรับตัวไม่ทันจ้ะ วันนี้ก็นำเสนอการเดินทางระหว่างหมู่บ้านที่จอยอยู่ไปเมืองลีดจ้ะ จะไป จะไปหมอชิดเพื่อนๆ หมอชิดที่อังกฤษเพื่อนๆเอ้ย ไม่รู้จะเรียกยังไงเนาะ ระหว่างเดินทางก็ถ่ายถนนหนทางให้เพื่อนๆได้เห็นเนี่ยจ้ะ จากตัว ตัวเมืองที่ตัวเองอยู่ มา มาเมืองหลวงนู่นเด้ เป็นสาวซับน้อยกำลังเข้าเมืองหลวงเพื่อนๆ ระหว่างเดินทางก็โอ้โหแทบอ้วกแตกเพื่อนๆไหม รถมันติด รถมันติดไฟแดง ไฟแดงเยอะมากเลยในเมืองหลวงที่เมืองลีดที่ประเทศอังกฤษอะเพื่อนๆ แล้วไหนจะคนลง คนลงคนขึ้นเนาะ สถานียิบย่อยที่ว่าแบบเขากดกิ่งลงนี่ก็เยอะเยอะ ถ้าไม่กดกิ่งลงเขาก็โบกมือจะให้รถจอดนะแม่ กว่าจะมาถึงนี่จอยแทบอ้วกแตกเพื่อนๆนะ มันจอดบ่อยมันเวียนหัวไหม วันนี้ก็ขึ้นอยู่ชั้นบนนู่นเด้จ้ะเพื่อนๆน่ะ รถเมล์ที่จอยขึ้นมันมีสองชั้น มันจะมีชั้นล่างกับชั้นบน นู่นน่ะขึ้นไปอยู่นั่งข้างบนนู่นเพื่อน จะได้มองเห็นวิวทิวทัศน์ แต่ว่ามันก็มองเห็นไม่ชัดหรอกกระจกเขามันเปื้อน เห็นไหมในจุดจุดจุดนี่ลายตาอยู่นี่ ขนาดจอยถ่ายจอยยังแทบอ้วกเพื่อนๆมันแบบมันลายตาไหม นี่ก็ใกล้จะเข้าถึงไอ้บขสแล้วจ้ะ บขสหมอชิดที่อังกฤษในเมืองลีดนู่นเด้ตั้งฉายาให้เขา เนี่ยจ้ะในตัวเมืองเขาก็จะประมาณนี้ทุกคน เผื่อเพื่อนๆอยากเห็นน้องตัวเมืองเขาเป็นยังไงการนั่งรถอะไรเงี้ย นี่แหละจะได้เห็นไปพร้อมๆกับจอยจ้ะ รถไฟก็วิ่งผ่านหลายขบวนอยู่นะนู่นน่ะเห็นไหม รถไฟน่ะ ไม่รู้ไป ไม่รู้ว่าเขาไปเมืองไหนต่อเมืองไหนมั่งล่ะจ้ะ รถไฟจอยก็ไม่ค่อยขึ้น ขึ้นทีนึงก็คือไปลอนดอนไปหาลูกสาวอะจ้ะ อันนี้ก็ใกล้จะถึงหมอชิดที่เมืองลีดแล้วจ้ะ นู่นเด้ตั้งฉายาให้เขาพะนะ อ่ะ มันก็เหมือนหมอชิดแหละ บขสเพื่อนๆนะ บขสมันก็เหมือนหมอชิดแหละ ฟ้าท้องฟ้านี่ก็อุ้ยมืดเอามืดเอาจอยคิดว่าฝนมันต้องตกคักแน่นอนเลย ลมนี่ก็พัดตึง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 เพื่อนๆเอ้ย จอยก็คิดว่าช่วงเดือนไอ้นี่ ช่วงเดือนไอ้เขาเรียกอะไรนะ พฤศจิกายนไหม มัน มันอากาศมันเหมือนแบบฤดูใบไม้ร่วงเลยอะ หนาวหนาว ลมก็แรง พอมาถึงหมอชิดที่อังกฤษเขาก็จะประกาศว่ามีรถประจำทางแถวไหนไปตรงไหนตรงไหนอย่างเงี้ยจ้ะนะ เพราะว่าถ้าบริษัทเดียวกันนะเขาก็จะบอกอยู่ว่าสายไหนไปเมืองไหนสายไหนไปเมืองไหนอย่างเงี้ยเพื่อนๆเอ้ยนี่แหละหมอชิดที่อังกฤษก็จะประมาณนี้แหละจ้ะทุกคน ตอนนี้ก็คนขับรถเขาก็จะเอารถเข้า เข้าไอ้นี่จ้ะ เข้าล็อกเนาะเพื่อนๆเนาะ เออน่ะเข้าล็อกมันจะมี number อยู่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกจนไปถึง number ที่ยี่สิบกว่าๆนู่นเพื่อนๆอันนี้เขาก็จะเข้าล็อกตรงนี้ ตรงไหนว่างก็เสียบเข้าไปได้จ้ะนี่จอดแล้วจ้ะถึงแล้วจ้ะหมอชิด
มาถึงลีดแล้วจ้ะทุกคน
โอ้ย เมารถ ลมแรงแรงไหม จะเอาไอ้กูดเบอร์รี่ไปให้น้องเขาก่อน ฝนก็เริ่มตกด้วย วันนี้ฝนตก โอ้โห ลม ก่อนจอยจะเข้าไปในตลาดข้างในลีด จอยก็ถ่ายข้างนอกก่อนจ้ะทุกทุกคนมันจะมีตลาดข้างนอกข้างในอ่ะ นี่เชอร์รี่เพื่อนๆเอ้ยถูกช่วงนี้เชอร์รี่ถูกผลไม้ถูกจ้ะมันหน้าร้อนเนาะหน้าร้อนก็มันก็ไม่ร้อนหรอกเพื่อนๆหนาวนี่มะละกอ อันนี้ไม่รู้จะหวานหรือเปล่าราคาเห็นไหมเพิ่มขึ้นแล้วสองปอนด์ห้าสิบเขาเห็นคนซื้อดีเพื่อนๆเขาเลยขึ้นราคาแต่จอยยังไม่เคยกินไอ้รูปร่างหน้าตาแบบเนี้ย จะเอามะยมฝรั่งไปให้น้องเขามันหนักทุกคน หิ้วไปหิ้วมาหนักไหม เดี๋ยวตลาดเราค่อยกลับไปดูทีหลังเพื่อนๆ ฝนมันตก ส่วนใหญ่อะเชอร์รี่จะเยอะจ้ะนะ เชอร์รี่ถูกๆเยอะ กล่องละสองปอนด์ไอ้มะละกอมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยเหมือนที่ว่าจอยซื้อไปอะมันดูแตกต่างเฮ้อคอแห้งหอบเลยทีนี้ นี่ร้าน ร้านข้าวราดแกงทุกคน แล้วก็มีร้านดอกไม้อันนี้ก็ร้านผลไม้ อันนี้ ร้านผลไม้ขายเชอรี่ด้วยโอ้ดอกไม้ไหม สวยมาก นี่จ้ะ ร้านดอกไม้งามงามแพงอยู่เด้ดอกไม้ก็ สวยโอ้ผลไม้มะละกอดูทรงจะไม่หวานเจ้าเจ้านี้โอ้ยนู่นน่ะเชอรี่ทุกคน แก้วมังกร ทับทิมนั่นนะเยอะแยะมากมายในตลาดที่เมืองลีดจ้ะ อันนี้ก็ร้านขนมปังจ้ะทุกคนร้านขายปลาคนก็เริ่มมาซื้อของละอุ้ย <laughs> หนูน้อยตายโอ้ยังไม่ตายเลย <laughs> Still alive.
Yeah, do you want it?
Oh no, thank you.
Wrong answer.
ดูทุกคนคึกคักกันอยู่ช่วงนี้ โอ้ย เชอร์รี่ทุกคน ถูกๆ อันนี้ลูกใหญ่เบ้อเร่อเลย หวานด้วย มีหลายราคาเลยนะเนี่ย อันนี้มีสองราคา นี่อีกราคาหนึ่ง มีมะม่วง ดูดูทุกคนมันมีไอ้นี่ด้วย มีมะพร้าวไอ้ลูกลูกไอ้ลูกท้อเหรอมะท้อใช่ไหม บักท้อนั่นน่ะเพื่อนๆเออแล้วก็มะม่วง มาอย่างความเร็ว ด้วยความเร็ว ไป ตึกไอวี่เพื่อนๆร้านเดอะไอวี่ ที่เมืองลีด นี่ก็ market จ้ะและทางเข้า market ประตู market เข้าได้หลายด้าน โอ้ยไปถึงโน้น นี่จ้ะร้านเชฟเชฟเฟิร์นจ้ะทุกคนเขาเปิดตรงนี้เห็นละ ร้านชูชีเขาเปิดนั่นนะกี่โมงเห็นไหมนะ
เมื่อทำธุระเสร็จแล้วจอยก็แวะตลาดก่อนกลับบ้านจ้ะมะละกอมันไม่ดูแล้วมันเหมือนไม่หวานนะจ๊ะทุกคน มันไม่เหมือนที่จอยซื้อราคาเขาก็ขึ้นมาประมาณสองปอนด์ห้าสิบแล้วจ้ะ ส่วน พวกเชอร์รี่ก็สองปอนด์เท่าเดิมจ้ะทุกคนนี่เชอร์รี่ จอยเห็นมันถูกจอยอดซื้อไม่ได้จ้ะทุกคน นี่ซื้อจะซื้อไปสักสองสองแพ็คก็พอ งวดที่แล้วซื้อไปสี่แพ็คจ้ะงวดนี้จะซื้อไปแค่สองแพ็คแล้วก็เลือกดูจ้ะเพราะว่าบางแพ็คมันก็จะมีลูกเน่า ปะปนอยู่อยู่ด้วยจ้ะทุกคนต้องเลือกดีๆ เนี่ยจ้ะได้แล้วจ้ะทีนี้ส่วนตรงนี้ก็พวกบรรดาผักจ้ะนะมะเขือเทศพวกแตงกวาพริกขิงอะไรก็ว่ากันไปจ้ะกระจงกระเจี๊ยบมีมีอยู่จ้ะนี่กิโลละห้าปอนด์จ้ะทุกคนส่วนใหญ่คนอินเดียคนปากีสถานคนแอฟริกาเขาจะซื้อไปทำกินกันจ้ะทุกคน คนไทยคนจีนก็มีซื้อกันมั่งอะจ้ะ ตลาดวันนี้ก็จะมีของขายมือสองเยอะจ้ะหูยลมแรงทุกคนดูซะพัดปลิวว่อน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  ไม่รู้มันหน้าไหนกันแน่อย่างที่บ่นมาตลอดทางนั่นแหละจ้ะทุกคนนี่เชอร์รี่พันธุ์ใหญ่ราคาก็จะแพง จอยจะรีบซื้อรีบกลับจ้ะเพราะว่ามันมีฝนรินด้วยจ้ะทุกคนลมไม่พอฝนด้วยจ้ะ พ่อค้าแม่ค้าเขาก็บ่นกันเป็นแถวจ้ะเพื่อนๆเนาะ อากาศแบบนี้ขายของไม่ได้มันก็แย่จ้ะทุกคน มะพร้าวก็ยังมีเหมือนเดิมจ้ะ แล้วก็พวกไอ้เลมอนเนาะ เลมอนนี่ก็ลังหนึ่งห้าปอนด์ มะม่วงไม่มีจ้ะ เจ้านี้วันนี้ไม่มีมะม่วงไม่มีเชอร์รี่จ้ะ มีแต่สิ่งที่ป้าจอยไม่ไม่อยากจะซื้อจ้ะ จอยก็เลยพาเดิน มะเขือม่วงก็งามงามเพื่อนๆเนี่ย มะเขือม่วงก็ อันละเจ็ดสิบพีจ้ะนะ เจ็ดสิบพี ต่อลูกอะจ้ะทุกคน ส่วนใส่กะละมังไว้นี่ก็กะละมังละหนึ่งปอนด์สี่สิบหกบาทอะจ้ะกะละมังหนึ่งอะจ้ะทุกคน เดี๋ยวจอก็จะไปรอขึ้นรถเมล์กลับบ้านกลับช่องแล้วจ้ะทุกคน
นั่งรถกลับบ้านแล้วทุกคน ซื้อของเสร็จละ